นะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจามอสฮะวันนี้ก็อยู่กับเกมเก่าชวนที่ถึงอีกหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้เป็นเกมออนไลน์ในตำนานที่คุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันนะฮะก็คือเกม t o y w a r ออนไลน์นั่นเองอ่าเกมนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักและน่าจะจำกันได้ซึ่งมันก็เคยเปิดในเซิร์ฟไทยนะฮะเกมนี้แต่ตอนนี้ มันย้ายมาอยู่ในสตรีมแล้วนะฮะก็เลยจะมาลองเล่นสัหน่อยแต่ผมขอบอกกันว่าตอนสมัยโน้เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะผมได้แต่ดูเด็กในร้านมันเล่นฮะไม่เคยโหลดมาเล่นเลยไม่เคยสร้างตัวละครเลยฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีฮะก็จะมาลองเล่นสักหน่อยหนึ่งถามว่าทำไมเมื่อก่อนไม่เคยเล่นเพราะว่าผมคือยังไงอะ ผมเปเกมออนไลน์เยอะอยู่พอสมควรไงก็เลยแบบโอ้ยไม่อยากจะเปอีกเกมหนึ่งเพิ่มอะไรเงี <c> ้ย <oughs> ก็ประมาณนั้นนะก็เลยไม่ได้เล่นจนมาลุยอีกทีว่ามันปิดเซิร์ฟไปแล้วแต่นี่ก็คือเขาเอามาในมาเปิดในสตรีมฮะแล้วมีภาษาไทยด้วยนะอ่าก็เลยคิดว่ามาเล่นกันให้หายคิดถึงให้คุณผู้ชมที่เคยเล่นคิดหายคิดถึงอ่าส่วนผมก็คือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยเนี่ยการเล่นครั้งแรก ก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันอนั่นยังไงนะ biting โอเคขอเลือกตัวกลางนี้แล้วกันเพราะก็เห็นเด็กเด็กในร้านสมัยนู้นมันเล่นกันเยอะดีโอเคเลือกตัวนี้ชื่อนาโอมิ Naomi. อ่า

Okay. Mm, impressive. Not bad, but there's still room for improvement. Now, come up here. One. big bar. Spec bar Thanks for coming up here. First things first. To use that beautiful sniper rifle you have there, you press 4. Got, got it? Good. Got now, fire away. <laughs> you press, press right nine. mouse to look through your scope, then press left mouse to fire. Try to hit that target over there. Okay. Nice shot! woo -hoo -hoo. Now, Let's get you equipped with something more explosive. You gotta press six to Quot use hop. the bazooka. Now, let's blow up those. Wait, reloading okay. Excellent. Even if you don't score a direct hit on your enemy. They can still be hurt by splash damage. Let's move indoors. It'll take something strong to break down that door. Hey, it's <laughs> Okay. เจ็ด <7 S 2> oh, ไม่ใช่เฮ้ยโอเคแล้วก็กระโดดไปสามลูกซองอันนี้กดห้า เกทลิงเอาไปไม่ได้เอาไปได้แล้วเอาเสียงภาคหายเฉยเลย หนึ่งพันพอยต์โอเคโอเคอะไรเนี่ยทีมเดสแมทยังไม่เคยนั่นเลยยอยู่เข้าห้องไม่ให้ใช้เลยอะ่ะ กระตกนิดหน่อยเก็ด็อตโอ้ยมันทำไมมันไอ้นั่นวะมันกระตกกระตกเลยม่ดูนะดับเบิลคิว เฮ้ยลูกซองลูกซองเลอเฮ้ยกระสุนหมดลูกซองลูกซองอัดพุชช็อตเฮ้ยแคทลิงไหมแคทลิงโอ้โหโอเคได้สามสิบคน อยู่แบบ้ยู่แไปเออทำไมคิวเฮ้ยโอ้โหมาอม้าช้าไปหน่อยส่ยต้องปรับไล่ช็อต วิน <Win S 2> <Yeah. S 1> ชนะโอเคออกต้องมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งคนขึ้นไปกดเลดี้จึงจะสามารถเริ่มเกมได้นี่ฮะก็ตัดกลับมา เพื่อนจะเจอห้องะฮะโอหเซิร์ฟโคตรล้างเลยผมลองไอ้นั่นดูเออไม่รู้ว่าทามันไม่มีคนเล่นหรือไงไม่รู้ <c oughs> โอเคในเมื่อเจอห้องนี้ห้องเดียวก็ลองเล่นห้องนี้ก็แล้วกันสตาร์ทไป <c oughs> แบบทีมนะฮะ <c oughs> น่าจะเป็นแบบทีม โดนไปแล้วโอเคไปก็ไม่ค่อยจะดีเลยเนโอ้ oh. <laughs>

ะน ready ขาเลเวลเป็นร้อยฮะเลเวลหนึ่งบาสุก้าไปอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่โอ้โดนมีด

ชนะวัน <ś led> ไม่ได้คิวสักตัวเลยอัพเลเวลโอเคออกออกห้องก่อนออกไหมวะเอออันนี้เนี่ยมีอยู่ห้องเดียวเองฮะเออแล้วพอเอ่อ เปลี่ยนเซิร์ฟนะอันนี้มันอเมริกาใช่ไหมมันมียุโรปยุโรปก็มันมีอยู่สองเซิร์ฟเข้าไปนี่คือแบบเนี่ยว่างเปล่าเลยไม่มีเลยไม่มีสักห้องเลย <c oughs> อันนี้เอเชียเอเชียมีสองเซิร์ฟก็ไม่มีเลยฮะ แล้วก็เอเชียอีกเซิร์ฟหนึ่งก็ไม่มีฮะผมต้องผมมากดไอ้นี่ยเนี่ยอเมริกาเนี่ยอันเนี้ยมันถึงจะมีมีอยู่ห้องเดียวเองเนี่ยมีห้องนี้อยู่ห้องเดียวฮะเฮ้อคนเล่นไปไหนหมดฮะผมเห็นว่ามันมาเปิดตอนปีปีสองพันยิบสามไงนึกว่ามันจะไปด้วยดี <laughs> กับไม่เจอใครเลยก็ไม่เป็นไรฮะก็เข้ามาลองดูเพื่อให้หายคิดถึงกันแล้วกันอ่าผมตอนนั้นผมก็ไม่เคยเล่นไงอ่าแต่ว่าผมเห็นเด็กเนี่ยมันมาชวนกันเล่นบ่อยมากเล่นกันแทบจะทุกเครื่องอะไรอย่เงี้ยบางครั้งผมก็ไปดูไปนั่งดูมันเล่นอะไรเงี้ยไปเชียร์เด็กเล่นเออมันก็เป็นเกมที่น่าสนุกดีนะเออแต่ว่าตอนนั้นก็นั่นแหละฮะ ผมเล่นเกมเยอะไงเติมเกมก็เยอะก็เลยแบบโอ้ไม่เอาละอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยเกยมนี้ไปนะ,ะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเผื่อใครจะยังจําเกมนี้กันได้เกมนี้มันก็เคยมีเซิร์ฟไทยเหมือนกันโอเคตอนนี้ก็อันนี้มันอยู่ในสตรีมนะฮะมาโหลดโหลดฟรีแต่เข้ามาแบบนี้ก็ไม่ต้องโหลดก็ได้มั้งเ <laughs> ออประมาณนั้นแหละ ให้มันเป็นความทรงจำของเกมไทยไปเกมออนไลน์แต่แปลกเนะอ่า PBSF เลยเนี่ยมันยังเปิดอยู่ไม่มีทีท่าว่าจะปิดเอ็กช็อตก็ด้วยอ่าโอเคฮะก็วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยะฮะถ้าชอบและคิดถึงเกมนี้อ่า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะโอเคเวลาผมอัพคลิปโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ